ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่าซีรีส์ล้านวงโคจรนะครับก็เราทำมาจากนิยายครับนิยายเรามีนิยายทั้งหมดสามเล่มแต่ว่าของเราเป็นเล่มที่สองครับชื่อว่าล้านวงโคจร Reverse With Me ครับผมก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะพาทุกคนนะฮะมา รู้จักกับการันนะฮะพี่การันนะครับแล้วก็น้องเกลียวคลื่นครับที่จะพาทุกคนไปสนุกสนานกับการตามติด ไขปริศนาในนิมิตปริศนาในเรื่องครับว่าความรักของทั้งสองคนนี้จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆในเรื่องได้ยังไงบ้างทั้งนิมิตปริศนาการย้อนเวลาแล้วก็การฆาตกรรมมาดูกันว่าใครจะเป็นคนร้ายในเรื่องนี้แล้วก็ความรักของทั้งสองคนจะเอาชนะปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้างครับผม
อย่างแรงบันดาลใจที่ทำให้ต้องมาทำซีรีส์หญิงๆอย่างเงี้ยค่ะมาจากอะไรคะ
ครับผมก็แรงบันดาลใจของเราก็ อ่าอันดับแรกเลยก็เป็นเรื่องนี้ครับมันเป็น layer เนาะที่เราอ่านเข้าไปก็ layer ของเรื่องนี้ก็ layer แรกที่เราอยากทำเรื่องนี้ขึ้นมาครับก็เพราะว่าความสนุกของเนื้อเรื่องครับว่าผู้เขียนเขาเขียนเขาเขียนเขาเขียนไว้ดีมากทั้งในการนำเสนอในเรื่องของอ่าการที่เป็นผู้หญิงรักผู้หญิงเนาะแต่ว่าเราไม่ได้อยากนำเสนอ ว่า ว่าให้โบเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงรักขนาดนั้นครับเราเราเรามองว่าซีรีส์เรื่องนี้มันคือซีรีส์ที่สนุก แล้วก็ตอบโจทย์ต่างๆครับแล้วก็การแล้วก็มีตัวหลักครับเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงครับกับผู้หญิงผู้หญิงนั่นเองมันคือซีรีส์ปกติเลยครับเพราะว่าเราอยากนำเสนอว่า ทุกคนนะครับเราเป็นเราเป็นมนุษย์เหมือนกันครับการที่เขาจะรักจะชอบหรือว่าจะชอบใครนั้นนะมันคือความชอบระหว่างบุคคลครับก็ อยากให้ทีคนทุกคนนะครับเป็นมนุษย์เท่ากันเนี่ยครับเราก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยครับซึ่งในเนื้อเรื่องครับก็จะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับ
อย่างที่ทุกคนคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้ไว้ยังไงบ้าง
ครับก็มุมมองของเรื่องนี้ครับ <laughs> ก็อันดับแรกเลยก็อยากให้ทุกคนได้สนุกสนานนะครับไปกับเรื่องนี้ครับว่าเพราะว่าเรื่องนี้เรานำเสนอทั้งคดีสืบสวนสอบสวนนะครับ นิมิตปริศนารวมถึง ซี จี ที่เราตั้งใจทำ ในเรื่องนี้ด้วยครับก็เลยอยากให้ทุกคนคาดหวังให้ทุกคนสนุกสนานไปกับเรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็ได้พบความน่ารักของน้องๆทั้งสองคนด้วยครับ
อ่ะแล้วคิดว่าทางทีมอะค่ะมองเห็นว่าอุปสรรคในการทำซีรีส์ของเรื่องหญิงหญิงเนี่ยค่ะมีอะไรแบบที่แบบเป็นเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับอุปสรรคหรือเปล่า
อุปสรรคอ่าทำยังไง
เอ่อถ้าเป็นอุปสรรคนะครับก็จริงๆแล้วอย่างอย่างที่ที่แชมป์บอกก็คือว่าด้วยความที่เรื่องของเราเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นช่องของความเป็น girl love ก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องมันจะมีความเข้มข้นของความเป็น
ค่ะ
หนึ่งคือมันจะเป็นเอ่อเรื่องของวงการแพทย์ด้วยสองคือมันจะมีเรื่องของเอ่อเรื่องของการสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนตาซีที่มีการย้อนเวลามันก็จะมีความซับซ้อนของการการพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
timing อะไรเงี้ยครับ ความความยากของมันก็คือว่าพอเราทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่า เอ่อณณณตอนนี้แล้วกัน เรารู้สึกว่าการที่เราจะ present ความเป็นวงการแพทย์ ก็อยากให้มีความถูกต้องของการแพทย์ รวมไปถึงเอ่อความสมจริงที่สามารถทำได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเป็นสืบสวนสอบสวนเองก็อยากให้มีความเข้มข้นของตัวตัวเรื่องเช่นเดียวกัน มันก็เลยแล้วยิ่งพอเรามีการถ่ายทำที่เกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลา การย้อนเวลาอะไรเงี้ยครับการ continue การที่ทำให้เรื่องราวมัน smooth หรือว่าติดประต่อกันมันก็มันก็มีความยากขึ้นของทีมงาน ก็รู้สึกว่ามันก็มันไม่เชิงเป็นอุปสรรคแต่มันเป็นความท้าทายที่มันสนุกมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
พอเป็นซีรีส์อะครับมันแตกต่างจากนิยายไหมครับ
เอ่อถามว่าแตกต่างไหมมันก็จะมีความแตกต่างใน way ของว่าพอมันเป็นนิยายเนี่ยแฟนนิยายแน่นอนเขาก็จะมีภาพ
อืม
ที่เห็นว่าเราอ่านนิยายปุ๊บเนี่ยเราจะมีภาพแบบไหน แต่พอมาเป็นซีรีส์พอมันเป็นภาพของการเป็น live action เงี้ยครับมันก็จะมีความแตกต่างขึ้นมาใน way ของที่ว่าเอ่อเราทำยังไงให้ภาพนั้นมันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็เอ่อแน่นอนว่าเนื้อเรื่องมันก็มีการเอ่อปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย เพื่อที่จะทำให้มันมีความเข้มข้นขึ้น มันมีความเอ่อสมเหตุสมผลมากขึ้น รวมไปถึงมีความสนุกขึ้นในแง่ของการเป็น live action เนี่ยครับมันก็จะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่ง
เป็นการ
แล้วอย่างนักแสดงอะครับคัดเลือกยังไงอะไร
ยากไหมคะ
อ่าการการ cast นักแสดงใช่ไหมครับ
อ่า
เอ่อคือด้วยความที่ตั้งแต่แรกที่ที่เราคุยกัน เรารู้สึกว่านักแสดงเป็น part สำคัญ part แรกเลยที่ที่เรามองหลังจากที่มีการเอ่อคัดเรื่องมาใช่ไหมครับ
ครับก็ทางเราเปิด casting ด้วยกันหลายหลายรอบพอสมควรครับก็คือค้นหาตั้งแต่อ่าทุกคนให้ทุกคนส่งเข้ามาครับคัดเลือกรอบแรกแล้วก็คัดเลือกรอบที่สองก็จะมีการเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเดี่ยวในการแสดงเดี่ยวครับผมแล้วก็อ่าขั้นที่สามก็จะเป็นเวิร์กช็อปในการเข้าคู่กันครับว่าเคมีของใครแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็สุดท้ายทั้งสองผ่านด่านต่างๆครับจนมาถึงวันนี้เป็นน้องนัทกับน้องพิชาครับผม
ใช่ใช่ ส่วนหนึ่งก็คือว่าเอ่อพออย่างที่บอกว่าพอเรามีการทำซีรีส์มาจากนิยายเนี่ยครับแน่นอนว่าแฟนนิยายเขาก็จะมีภาพพี่การันเป็นแบบไหนเกลียวคลื่นเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามเฟ้นหาว่าถ้าคนเนี้ยเขารับบทพี่การันนอกจากการที่เอ่อแสดงดีแล้ว acting ได้แล้วเนี่ยลุคของเขาเขาจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับคาดหวังหรือเปล่า
อืม
มันจะจะมองว่าเอ๊ะคนนี้พี่การันเท่จังเลย คนนี้น้องเกลียวคลื่นน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วพอเปิดตัวแล้วเป็นไงคะ
ก็ตรงเป๊ะตามที่เราต้องการ
เฮ้ยแน่นะ
เสียงตอบรับบอกว่าเหมือนเดินออกมาจากนิยาย
เหมือน
เหมือนเดินออกมาจาก
เลยโอ้
เหมือนเอามาจาก
นิยาย
รู้สึกแบบ
ปกเลยอะไรอย่างนี้
ดีใจมากครับ
ถามนักแสดงบ้างดีกว่าเป็นยังไงคะสำหรับเรื่องนี้
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว <laughs> ถือว่าเป็นผลงานการแสดงที่เป็นการรับบทนำเรื่องแรกเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็น content creator นะคะ ความคาดหวังในเรื่องนี้ก็คืออ่าอยากจะให้คนเห็นเราในมุมมองใหม่ๆ ในบทบาทใหม่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะฝากการแสดงที่ดีให้กับแฟนนิยาย แล้วก็แฟนๆหนัง Girls Love แล้วก็สืบสวนสอบสวนให้ได้รับชมเอ่อผลงานที่ดีค่ะ
ค่ะก็จริงๆของหนูก็ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งตอนที่ได้รับบทเรื่องนี้หนูก็ ถ้าในเชิงของการแสดงค่ะหนูก็คาดหวังว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยจริงๆบทเกียวคลื่นนะคะหนูสำหรับหนูรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ท้าทายมากอะไรเงี้ยซึ่ง มันมีคือในเรื่องนี้มันทั้งแบบแอคชั่นดราม่าโรแมนติกแฟนตาซีคือมันเยอะมากเลยอะค่ะแล้วก็เกลียวคลื่นนอกจากจะเป็น extern แล้วก็ยังเป็นนักร้องด้วยอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนเปิดโอกาสให้หนูได้พัฒนา skill ในหลายๆด้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ถ้าในเชิงของผลงานอะไรเงี้ยหนูก็ อยากให้ทุกคนเปิดใจค่ะลองเปิดใจรับชมผลงานของพวกเรานะคะพวกเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็อยากให้ดูแล้วก็ได้รับอะไรกลับไปค่ะไม่ว่าจะแบบความสนุกความสุขหรือว่า inspiration ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
มันกดดันมากไหมคะพอได้มาเล่นซีรีส์หญิงๆแบบ
มันซีรีส์หญิงก็ดังมากเช่นเดียวกัน
ยัง
เออคือจริงๆแล้วเอ่อพอพูดถึงเราจั่วขึ้นมาว่าเป็นซีรีส์ Girls Love แต่ว่าจริงๆแล้ว เอ่อเขาเรียกอะไรปมเรื่องของเราอะค่ะมันจะมีความหนักไปที่ดราม่าการหาฆาตกรตัวจริงการย้อนเวลาความเป็นหมอการย้อนกลับไปแก้ไขอดีตและผลกระทบที่ตามมาจากการแก้ไขอดีตแล้วก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าวิบากกรรมที่เกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะถ้าถ้าเกิดว่าอยู่ใน teaser มันอาจจะมีแบบรถชนแขนขาดโดดตึกบีบคอปืนจ่อหัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ
คือเหมือนผ่านการเกือบตายมาหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยในเรื่อง
เออ ใช่แต่คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นความความสำคัญคือสิ่งเนี้ย มันจะทำให้เราทำให้คนดูแล้วก็ทำให้เราอะเห็นภาพเลยว่าคนสองคนอะมันสามารถรักกันได้แค่ไหนมันคือเรื่องของการที่แบบว่าผู้หญิงสองคนเนี้ยจะรักกันได้แค่ไหนจนยอมตายแทนกันได้แค่ไหนจนยอมที่จะแบบต่อสู้กับอุปสรรคมากแค่ไหนเพื่อที่จะได้รักกันในตอนจบอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าการเลือกการที่เราได้รับบทนำเรื่องเนี้ยการที่เราสนใจที่จะมาเล่นเรื่องเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ตอบตอบ value ที่หนูอยากจะมีส่วนร่วมในการผลักดันด้วยก็คือเอ่อมันจะมีความคิดที่ว่า ความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะ มันจะมีความคิดเขาเรียกว่าอะไรค่านิยมเก่าๆที่เขาจะคิดว่าความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงมันไม่ยั่งยืนหรอกยังไงเดี๋ยวสุดท้ายก็จะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันจะตอบ value เรื่องนี้หมายถึงว่ามันจะช่วยให้มันจะช่วยตอบ value <laughs> เข้าใจใช่ไหมคะคือมันจะช่วยให้เราหนูอะได้มีส่วนร่วมในการผลักดันว่าเนี่ย ความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะมันจริงจังไม่แพ้ความรักของผู้หญิงกับผู้ชาย
คือจริงๆอย่างที่พี่นัทบอกอะค่ะเหมือนตัวละครของการันกับเกียวคลื่นนะคะมันมี background ของครอบครัวที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยคืออย่างการันนะคะพี่การันเขาจะครอบครัวเขาก็คือจะเป็นคุณแม่กับมีซึ่งเป็นครอบครัวที่
ค่ะก็คือเป็น
open อยู่แล้วเรื่องแบบความรักผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ในทางกลับกันคือครอบครัวของเกียวคลื่นคือคุณพ่อจะไม่ได้ open เรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนเราก็ต้องต่อสู้เรื่องนี้ด้วยนอกจากแบบวิบากกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยใช่ซึ่งมันก็ทำให้
มีฉาก
ค่ะค่ะ
เนี่ย
ซึ่งมันก็จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วความหมายถึงว่าครอบครัวที่สมบูรณ์มันไม่ได้จำเป็นต้องมีพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีฉากไหนที่เราประทับใจไหม
ประทับ น่าจะเป็นพูดได้หรือเปล่า
พูดพูดได้พูดได้ไม่รู้
อันจริง
มีหลายฉากเลยต้องบอกว่ามีหลายฉากเลย
เออ
ๆซีนสุดท้าย
นะคะ จริงๆแล้วแต่แต่ถ้าได้เห็นตรงกันคือประทับใจในฉากจบของเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่ง หมายถึงว่าตอนที่เราได้เราได้ถ่ายไปแล้ว แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเกิดสำหรับหนูอะรู้สึกว่ามันมี
อืม
magic moment เกิดขึ้น
อือหือ
ที่ทำให้เราเหมือนเข้าใจตัวละครนี้จริง ๆ เลยว่า ว่าเวลาที่เราอยากจะ แต่งงานพูดได้ไหม
พูดไปแล้ว พูดไปแล้วเลย
พูดได้ค่ะพูดได้
พูด
อ่าพูดไปแล้ว
พูดออกมาเลยค่ะพูด
เออครับ
พูดไปแล้วเลย
ตำแหน่ง spoil มันเป็นของเราอยู่แล้ว
<laughs>
อยากจะเบลอร์ไปเลยโอเคเอาเป็นว่า ฉฉากจบของเรื่องนี้อะค่ะก็คือประทับใจเพราะมันทำให้หนูรู้สึกว่าโอเค
อ่า
เวลาที่คนเขารักกันจริงๆอะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาอะมันไม่สำคัญเลยว่า เราไม่ได้คิดในหัวเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราอะเขาเป็นเพศอะไรเราแค่สิ่งที่อยู่ในหัวเรามีแค่เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิตอะไรประมาณเนี้ยมันเป็น magic moment เป็นแบบเป็นเป็นความประทับใจที่ทำให้หนูรู้สึกว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองกับการที่แบบจะได้รักใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือจริงๆซีนซีนแต่งงานพูดไปแล้วเนาะ
เฮ้ย
พูดไปแล้วไงพูดไปแล้วคือจริงๆซีนแต่งงานนะคะมันเป็นซีนที่เหมือนหนูรู้สึกว่าแบบเกลียวคลื่นกับการันมันแบบมีชีวิตแบบจริงๆอะไรเงี้ยในตอนที่ถ่ายเพราะว่าแบบเหมือนภาพมันพอมันเป็นซีนจบอะค่ะเหมือนภาพ
อ๋อโอเค
flashback ต่างๆ memory ทุกอย่างที่แบบเกลียวคลื่นเจอมาพี่การันเจอมามันแบบมันเอ่อล้นออกมาแบบหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบประทับใจซีนนี้มากๆรอติดตามค่ะ
อืม จริง ฝากดูจนถึงตอนจบด้วยนะคะ แม้ว่าทุกคนจะได้รู้ spoil ไปแล้ว
<laughs>
ขอถามผู้จัดอย่างเป็นตัวแทนที่ได้เห็นคู่นี้ก่อนใครเลยคือเคมีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าอ่าเราเราเราก็ cast มาหลายรอบเนาะครับแล้วก็คู่เนี้ยก็ถือว่าโดดเด้งออกมาเลยค่ะ <laughs> ในในในการ
โดดเด้งออกมา
cast ตรงนั้นครับพอพอเราเห็นเขาอะเราเราเห็นเขายืนอยู่ด้วยกันนะครับก็น่ารักละประมาณหนึ่งแต่พอเราเห็นในเขาเข้าคู่เข้าบทกันนะครับพี่นัทก็จะมองพี่ชาด้วยสายตาที่ค่อนข้างอบอุ่นอ่าพี่ชาก็จะมองพี่นัทอะในสายตาที่บอกว่าเฮ้ยคนนี้มันมันคือพี่การันที่จะปกป้องเราได้อย่างเงี้ยครับ ซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันมันออกมาตั้งแต่ในตอนที่เรา casting แล้วใช่ครับ
ใช่
ก็แน่นอนว่าตอนตอน casting ทุกๆทีมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น reference ของตัวละครที่เราตั้งใจใช่ไหมครับแล้วพอเราได้เจอตัวจริงคือคือแน่นอนว่าพอเรารู้ว่า character ของการันเป็นยังไงเกลียวคลื่นเป็นยังไงแต่พอเรามาเจอ นักแสดงจริงๆที่เราเราเฟ้นหาเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมี เรียกว่าเป็นเคมีบางอย่างหรือเป็นตัวตนของเขาบางอย่างที่ที่เขาสื่อสารออกมาด้วยตัวเอง ให้ให้รู้สึกว่าคนเนี้ยเขาดูเป็นการันจังเลยคนนี้เขาดูเป็นเกลียวคลื่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าพอพอ พอพอสุดท้ายแล้วอ่ะกายที่ให้เขามารับบทสองบทเนี้ยก็ถือว่ารู้สึกว่าเหมาะกับเขามากที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อย่าง ความพิเศษของซีนวันนี้อะค่ะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับวันนี้ก็อย่างที่แฟนๆอ่านในนิยายกันมาครับก็พี่การันก็คือแบบจะเป็นบ้านไฮโซมากใช่ครับวันนี้ก็
รวย
<laughs> วันนี้ก็เขาแล้วก็ในในในนิยายก็เขียนว่าเป็นรถ Aston Martin จริงๆใช่เราก็อยากให้คงคอนเซปต์ของนิยายไว้วันนี้เราก็
อ่า เพราะว่าแฟนๆก็คาดหวังว่าจะได้เห็นแอสตันมาตินจริงไหม
คาดหวังว่าจะเห็นพี่การันขับรถ Aston Martin หรือเปล่าอ่าวันนี้ก็หยิบอ่าได้นำรถ Aston Martin มาเข้าฉากด้วยครับแล้วก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กของน้องๆจุมจูจุ๊บอะไรกันอยู่ในรถด้วยครับผม
อ่า ก็จะเป็นจูบแรกในชีวิตเลยก็คือยังไม่เคยจูบกับใครเลยก็จะมาจูบกันในในซีนนี้
เอ๊ะ เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เออซ้อมมาอย่างงี้
ครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่คะสำหรับเรื่องนี้
ก็สำหรับเรื่องนี้ก็รอชมกันปลายปีนี้ครับ ก็ทางช่องทางก็เดี๋ยวเราจะประกาศให้อีกทีหนึ่งขออุบไว้ก่อนครับผม
ให้นักแสดงเป็นตัวแทนฝากเลยค่ะเชิญชวนแฟน
ฝากหน่อยค่ะซีรีส์เรื่องนี้
อืม
ค่ะ
ใครก่อน
<laughs> ค่ะ ก็ฝากซีรีส์ล้านวงโคจรด้วยนะคะ Reverse with Me ค่ะ ก็พวกเราแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมาก ๆ เลยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็ ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยค่ะ <laughs> น่าจะได้ดูกันภายในปีนี้
ปีนี้
เช่นกันค่ะก็คือในฐานะนักแสดงที่ได้เราได้ถ่ายทำกันไปเกินครึ่งเรื่องแล้วนะคะดังนั้นเราพอจะรู้แล้วแหละว่าว่าผลงานที่เราได้ร่วมกันปั้นขึ้นมาเนี่ยมันมีความแบบมันมีความพิเศษแน่นอนในด้าน production ในความ art ในความแบบ ความถนัดในการเล่าเรื่องของผู้กำกับที่ที่อาจจะแบบมีรสชาติที่แตกต่างไปจากซีรีส์ Girl Love ที่ทุกคนอาจจะเคยได้เห็นนะคะดังนั้นถ้าใครสนใจซีรีส์แนวเนี่ยแฟนตาซีมีความเป็นหมอมีการย้อนเวลามีดราม่าระทึกขวัญแล้วก็มีความรักกุ๊กกิ๊กนะคะก็อย่าลืมฝากติดตามล้านวงโคจรหรือว่า Reverse with Me The Series ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ๆเดี๋ยว insert ก่อนนะ
ครับ
Welcome to Star Society.